ชมพู่อารยา ปลื้มฟีดแบ็กตำนานเรยา สิบสี่ ปีฆ่าไม่ตายชื่นชมแจ็คสันหวัง น่ารักไม่ถือตัว สิบสี่ ปีผ่านไปแต่ตำนานเรยานั้นก็ยังคงฆ่าไม่ตาย ล่าสุดชมพู่อารยานั้นก็ได้ออกมาเปิดใจถึงกระแสตอบรับสุดปังของละครเวอร์ชันรีเมคเรยาที่กลับมาฮิตในโลกโซเชียลอีกครั้ง พร้อมทั้งพูดถึงโมเมนต์ประทับใจกับแจ็คสันหวังที่หลายคนนั้นพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าเขาน่ารักมาก โดยชมพู่อารยาได้เผยถึงความรู้สึกที่เรยานั้นกลายเป็นกระแสไวรัล แม้ว่าจะผ่านไปถึง สิบสี่ ปี เธอนั้นก็เชื่อว่าเพราะเนื้อหาที่เข้มข้นบวกกับการแสดงที่ถึงพริกถึงขิงของเธอเอง ทำให้คนดูอินจนต้องย้อนกลับมาดูอีกครั้ง นอกจากนี้แม่ชมนั้นก็ยังได้เล่าถึงความประทับใจที่ได้ร่วมเฟรมกับศิลปินระดับโลกอย่างแจ็คสันหวัง โดยเธอนั้นได้ชมเปราะว่าแจ็คสันน่ารักมากไม่ถือตัวเลย แถมยังมีโมเมนต์ดีๆที่ประทับใจสุดๆ อีกเรื่องที่น่ารักสุดๆก็คือบทบาทของคุณแม่ที่ปลูกฝังให้ลูกนั้นไหว้เสมอ เธอบอกว่าอยากให้ลูกๆนั้นรู้จักกาลเทศะและความเคารพ ซึ่งก็ถือเป็นอีกมุมที่น่ารักและก็อบอุ่นมากของซุปตาเบอร์หนึ่งคนนี้เลยล่ะค่ะแฟนๆคิดยังไงกับกระแสเรยาที่กลับมาฮิตอีกครั้ง และใครที่เคยดูไปแล้วบ้าง กลับมาคอมเมนต์กันได้นะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ